My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every
โอเคครับ ผมไปแก้ไมค์ช็อตแล้วครับ ก็ผมรำคาญเหมือนกันนะ เวลาผมกลับไปดูคลิปเก่าที่ถ่ายไว้แล้วไมค์มันช็อตในแบบมันดังซูซูเลย นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมที่ไม่ได้ลงถ่ายมานานและ ก็ SkyZA AnimeZa ครับ นอกจากเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะ เดี๋ยวมันก็หาย ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้ว ก็เคยเปลี่ยนชื่อแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ก็เลือกตัวดิ
ยังไม่รู้เลยเป็นอะไรดีอ่ะ
มันจะหมดเวลาละ รีบๆเป็นเถอะ รีบๆเลือก
เดี๋ยว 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 นี่คนนี้แหละ เออภูมิใจนำเสนอ
ก่อนเลยก่อนเลย
คนนี้ชื่อของมันคือ ที่ผม
กดเถอะเร็วๆ กด มึงจะพื้มเลือดให้กูเหรอ
เคยขี้เกียจ วันนี้เรามาเกียร์กันไม่ได้ครับ
ครับ เออ ใช่ วันนี้เรามาเกียนกัน
อย่าลืมเรามาเกียร์ด้วยกันนะครับ
ทำไมเราไม่ถ่ายตอนคืนนะ เราจะได้หัวเราะสะดวก โอเค
เกียร์ด้วยกันนะครับวันนี้
ผมปล่อยนะเนี่ย ผมไม่ได้เลือก สุ่มเอา
นี่เราจะเกียร์ด้วยครับ
ผมตั้งค่าการอัดวิดีโอไว้ให้มันหยุดเองประมาณ1ชั่วโมงครับ สูงสุด1ชั่วโมง แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะจบให้เรารีบจบไปเลยครับ 1ชั่วโมงนั้นเรารีบ เราจบ เอา เรากูกดปิด
ด้านคอนมันเย็นๆนะครับ
ไม่เอาชอบกิน โอ้โห ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปมันเลย เลย
เลยเด้งเลยเนี่ย
เลย เลย เลยแล้ว เลย เลยแล้วไปจังหวัดอะไรต่อครับ ทุย แหม เล่นเองเลยเป็นไง
เด้งเลยครับทุย
เด้ง เด้งหน้าพี่ เอานั่นไงเด้งด้วย
หยุดก่อนครับ
ผมเบื่อคุณจริงๆเลย ก็สวัสดีครับ ผมไกด์ เอ้ย ผมสกาย อันนี้สมสกาย อยู่กับผม SkyZA AnimeZa แล้ว ก็แขกรับเชิญวันนี้ มิสเตอร์กันเนอร์นะครับ คุณไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อใหม่กันหมดเลยครับ มันจะได้สง่างามบวก
เรามาเกียร์ครับ
บวกเคลียร์บวก
นี่
บวก บวก บวก
เกียร์เรามาเกียร์
มาเกียร์นะครับ ก็อยู่กับเกมเดิมๆ ฮีโร่ เอ้ย พูดดิ อย่าพูดฮอน
Hero of New World
พูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย บวก บวก เพิ่มเลือดได้ เพิ่มเลือดได้
มาเกียนครับเราไม่ต้องการอะไร
คลิปนี้ก็อาจจะมีเนื้อหาที่ยาวหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย แล้วก็ผมรู้เลยว่าท่านผู้ชมไม่ดูแน่ๆ
เรามาเกียนกันในนี้
ขอด่าท่านผู้ชมด้วยครับ มึงทำไมมึงไม่ดู ด่าแม่งเลย เพราะไงมันก็ไม่ดู
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยขอด้วย ไม่เคยด่าครับไม่ดูไวสัตว์
ผมโมโหไง ไม่ค่อยอยากจะดูกัน
ก็คงไม่เห็นหรอกว่าของเราเนาะ อ้าวคุณโอ้โหคนเกรียนเต็มเลยตอนนี้
บริการรับฝากหัวคุ เกือบ ขอโทษนะครับ คลิปนี้จะมีเนื้อหาที่รุนแรง
เกลียดครับ
เกือบจะพูดเกือบ
ผมให้ผมอยู่ให้เรื่อย
มึงระเบิด มึงเจอระเบิดกู กดระเบิด นี่ กดระเบิด
เกลียดกันกู ไอ้สัตว์ไหม
มึงฮิวกูเดี๋ยวนี้เลย
เกลียดเลยดิ เกลียดมึงเกลียดใส่น้องแม่ง
มึงเกลียนออกมึงเกลียนออก มึงเกลียนกูบวก เกลียน เกลียน นี่ เกลียน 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 เรามีมานากับเรื่องไม่จำกัดครับ
จำกัดครับผมมานาผมเนี่ย คุณไม่ได้ออกลิงมานามา
เดี๋ยวผมออกให้ เดี๋ยวผมออกให้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกให้นะ
ไม่อยู่ใกล้ๆคลิปดิ เออ มีเลือดให้ แล้วก็ออกลิงมานาให้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอคีบมาก่อน เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวไปเก็บโคนให้ครับ คุณไม่คิดจะเล่นมุกหน่อยครับ แต่กินนี่คุณเล่นมุกเยอะมากเลย
แม่ครับเป็นหญิง
ไม่ใช่ครับ เจอ บวก บวก
ใกล้ๆมันหน่อย
บวกบวก บวก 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 บวก
เราเกียนเรามาเกียนวันนี้
บวก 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 มึง อือ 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 อือ
ไม่ไหวคน
ช่วงนี้เป็นหวัด
เราเกียนมันไม่ได้แล้วเราต้องโคตรเกียนเข้าใจไหม
ช่วงนี้เป็นหวัดง่ายนะครับ รักษาตัวเองด้วยครับ ก็ก่อนที่จะเปิดเทอม ก่อนที่จะเปิดเทอมก็ไม่รู้สินะ
ก็ เรารู้ความได้เองมีคนเป็นสาววายด้วยห้องเรา
โอ้ เยอะไหมครับ
ประมาณหนึ่งคนดูมา ผมไม่ขอแสดงชื่อครับ
ครับ ผมขอแสดงครับ มีคำนำหน้าด้วยดอจุด
ดาวจุด <laughs> แล้วใครวะ
ใจชอหรือใจยอก็แล้วแต่จะคิดครับ ถ้าคนที่
มาแล้วครับ
เดี๋ยวไปกลัวมันนะคุณก็รีมานาดิ
มาแล้วครับ
รีมานา รีมานา
มีเลือด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
วางระเบิด เดี๋ยววางระเบิดล็อก วางระเบิดวางระเบิด วางระเบิด ตูม
โอ้
ตูม อาชีพวางระเบิดเนี่ยอาชีพคุณในเกมไหนนะอาชีพวางระเบิด อ๋อ Everyone Planet
โรสก้าจานโรสก้า
โรซาก้า Everyone Planet ก็เหมือนกันแหละครับ ก็เดี๋ยวว่างๆนะครับ ถ่ายนี้เสร็จก็พรุ่งนี้อาจจะเป็น Everyone Planet นะครับ แล้วก็ตามด้วย mission เปิดเทอม
แล้วแต่อารมณ์
ถามว่าเปิดเทอมจะทำอะไร ถ้าผมมีเว็บแคมนี่ถ่ายหน้าเลยนะเนี่ย
ก็เราต้อง
ผมพาเพื่อนมาหาครับ มีไหมสกายอ่ะ กูก็มีนะเว้ย
มี
สมัครรหัสดีกว่า มันจะคุยกันง่ายกว่า Garena เว้ย มันจะกินเน็ตน้อยด้วย
หยุดเยอะ
อยู่เถอะ
กายต่อกับเฟซบุ๊กก็ได้ แม่งเดิน
วันนี้อยู่กับผม มิสเตอร์กันเนอร์นะครับ แล้วก็สลับกันพูด มุก
แล้วก็ณจุดนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเคลียร์ต่อเคลียร์ป้อมแม่งเลยครับไม่
ผมได้ข่าวว่ามิสเตอร์กันเนอร์นี่จะถ่ายเกมใหม่แล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เกมครับเกม
อย่าบอกเขาดิคุณ
แหมผมแนะนำโปรแกรมอัดวิดีโอที่ผมใช้อันใหม่อยู่เนี่ย ก็เหมือนกับแฟบแหละครับ มีคุณภาพเท่ากัน
ทำไม
บวก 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 บวกบวก
บอกอะไรโดด
อ้า
เนี่ยโดนเกลียด
โดนลุม เนี่ยครับ สไตล์มิสเตอร์สกายซ่ากับมิสเตอร์กันเนอร์นะครับ ก็จริงๆผมจะเขียนว่ามิสเตอร์สกายซ่า AnimeZa แต่มันบอกว่ามิสเตอร์นี่ใช้ไม่ได้
ช่างมันนะครับ
มัสคอตบอยวัดเดย์ ไม่สนใจเลือด ไม่สนใจเลือด ไม่สนใจเลือดเนื้อ
แหมเกลียดเอ้า
เอ้า
ตายได้ไงอ่ะผมก็รีเลือดให้คุณ
Is it the truth นะครับ ก็กอตอนเดินมา
ครับ
ระเบิด ระเบิดจะแตก ระเบิดแตก
เรามาเกลียดกันหมดแล้ว
ผมเห็นตรงกลางนี่น่าลุยมากเลยนะคุณเกียร์ บวก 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 บวก
บวกก็ปิดบอก
บวก
กินได้
บวก บวก
เปลี่ยนก่อน
บวก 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 ไม่เกรงกลัว
เราเกลียดครับเราจะรอร้านครับเกลียด
วันนี้นะครับ ก็อยู่กับผม อยู่กับผม ไม่ได้อยู่กับหัวนะครับ อยู่กับผม
ผม หวี
<laughs> ยังจะเล่น เฮ้ยนั่นมันแสงอะไรอ่ะ
ที่เตา ไม่ได้ใช้ ในการเล่นมุกเลย แต่ในการเล่นทราย
ขี้ตรงขี้เต่า เดี๋ยวกันนะผมไม่ชอบวัวครับ ผมชอบฝน
รังแสงความชาติ นี่
บวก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 มันบวกมันบวกมันอู
กลับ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  กลับ
เสียงอะเสียงอะให้มันเบาๆหน่อย
โอ้ยยิงไปไหนแล้ว ว้าวใส่ตัวเองเฉยเลย
เดี๋ยวกันกันบวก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 
บวกอะไร
คว้างระเบิดไปแล้ว
กลับ
คว้างระเบิดไปแล้ว สองแล้วครับสองสองสอง โอ้ ตูม สั่งนกให้มันมาส่งรีมานาให้เฝ้าให้กูหน่อยอย่าให้กูเดิน กูจะซื้อรีมานาให้ โอเคครับลิงไปส่ง รวดเร็วทันใจ ดูผมดูผมให้ดีดู
มันเนิร์ดแล้วตีเลยตีเลยมันเนิร์ดมันเนิร์ด
เย้ ลุย
ก็เลยวุ้ด ดี กูเก็บเองแบบนี้เจสเนี่ย
โอเค ผมรู้วิธีบั๊กครับ นะครับตอนนี้นะครับตัวนี้ครับบวกคุณเคียร์ครับซูมครับซูม
มาเยอะ นี่ ไปบวกแล้วไปแล้ว
ซูมครับวีอ้าว
โอ้ย
จุดจบของคุณเคียร์นะครับกลับมาที่ตัวผม
ตายเฉยเลย เจ็บนะ
จุดจบ
รอกูเช็คก่อนนะ
จบ จำเสียงนี้ได้ไหม เสียงที่แกรักใคร่นะ
การระเบิดที่
มานี่มานี่ กูน่าจะให้ มึงเล่นยิงตัวไกล
อยู่แน่เดี๋ยวไป
กูน่าจะให้มึงเล่นเดี๋ยวดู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 ดูดีๆนะ จะสอนอะไรให้ดูเดี๋ยวกันหยุดหยุดหยุด มัน
เก้า
ดูดูเนี่ยป้อมยิงไม่โดนเอ้าไอ้แค่ตะกี้ป้อมยิงไม่โดนเว้ยตอนนี้ป้อมยิงโดน
ต้องเรียนใช่ไหม
อือ อือ
แทง
ไอ้แค่ออกมาป้อมมันยิงไม่โดน
อุ้ย มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
บวกบวกบวก
เอ้ยมึงเห็นไหมนะกูโดนอะไรเนี่ย โอ้มึงถ้าเอือเอาดิเคลียร์โอ้โหนะครับขอจบคลิปด้วยการที่คุณเคลียร์จะโดนมัน โอเคครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ มิสเตอร์ SkyZA AnimeZa กับมิสเตอร์กันเนอร์ขอราตรีสวัสดิ์เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ เออ เออ see you again yesterday คนเลี้ยงหมูครับแหมคุณเอาคุณชอบปิด เออ คนเลี้ยงแมวผมคนเลี้ยงหมูแล้วกัน โอเคครับ ปิดฉากโดยกันดูคุณเกียร์ฆ่าไอ้ตัวนี้ครับ เอาเลย อืออือเอามัน เอามันครับ อือสู้กันกลางหมอก คิริโตะสู้มัน คิริโตะ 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 คิริโตะยังไงครับ คิริโตะ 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 คิริโตะ
ไม่ไหวแล้ว
คิริโตะ คิริโตะไปไหนครับตอนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ